ลูกผิวแห้งป้ายยาเวชสำอางค์สำหรับผิวอ่อนโยนของลูก ผิวของลูกนะคะ มีทั้งแบบบอบบาง แล้วก็มีทั้งแพ้ง่าย ยิ่งช่วงนี้นะคะ ฝนตกแบบโอ้โหทุกวันเลยอะอาบน้ำอุ่นบ่อยผิวลูกก็จะแห้งเป็นขุย จะใช้โลชั่นทั่วไปก็กลัวว่าลูกอะโอ้โหจะแพ้บ้างอะไรบ้างหรือเปล่า พวกเรานะคะแม่ๆเนี่ยเจอปัญหาเหล่านี้กันบ้างหรือเปล่า วันนี้นะคะ แม่พิมจะมาป้ายยาตัวช่วยของแม่พิมพ์เลยค่ะ ตัวนี้เลยใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะคะ Curel ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 2 ขวบขึ้นไป เพราะว่ามันอ่อนโยนมากๆ จากตอนแรกนะคะที่ผิวน้องเอริแห้งลอกนะคะ เป็นขุยออกมาเลย พอเจอสบู่ Curel เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ ceramide ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะบอกว่าเป็นสารสำคัญค่ะ ที่อยู่ในผิวตามธรรมชาติของคนเราทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันผิวช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ปกป้องผิวของเราจากสิ่งเร้าภายนอกทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งแล้วก็กลับมาชุ่มชื้นนุ่มลื่นเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ โดย Curel INTENSIVE MOISTURE CARE Body Wash ตัวนี้เลยเป็นสูตร pH Balance ปราศจากน้ำหอม ไม่มีสี ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นสูตร Hypoallergenic นะคะ ที่ผ่านการรับรองทางการแพทย์ที่เป็นมาตรฐานสากลว่าเป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ แม่ๆอย่างเราก็หายห่วงค่ะแบบนี้เนอะ